แม่หมอบุญค่ะ ช่องมีบุญ 289 ทารอตสวัสดีค่ะ ช่องมีบุญ 289 ทารอตสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่หมอบุญค่ะ ดูดวงนะคะของคนธาตุไฟนะคะ จะมีนะคะราศีเมษค่ะ ราศีสิงห์และราศีธนู หรือคนที่เกิดในลัคนาธาตุไฟก็สามารถดูได้ ช่องแม่หมอนะคะจะนับแบบไทยเลยนะคะ หรือใครรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนธาตุไฟก็ดูได้เลยนะคะ ไม่ซีเรียสเรื่องการนับวันนะคะ จะเป็นนะคะ status คนโสดและคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรในปีหน้าของคนธาตุไฟ แม่หมอจะมาส่องเจาะลึกให้เลยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะก็จะเป็นประมาณมกรานะคะ ประมาณเดือนมกราปีหน้าค่ะ แม่หมอจะมาเจาะใจคนโสดให้ก่อนนะคะ คนโสดนะคะเกิดอะไรขึ้นกับคนโสด แม่หมอขอส่องก่อนนะคะว่า เพราะอะไรถึงยังโสดนะคะ คนธาตุไฟนะคะ เพราะอะไรถึงยังโสดนะคะสำหรับคนธาตุไฟนะคะ Energy คนธาตุไฟคนโสดเป็นอย่างไรนะคะในตอนนี้ คนโสดธาตุไฟนะคะอาจจะเคยนะคะตัดจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไปนะคะ คนธาตุไฟอาจจะเป็นคนที่ตัดความสัมพันธ์ไปเองนะคะ กับคนที่นะคะ เด็กกว่านะคะ นิสัยใจร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุไฟเองนะคะ เพราะคนธาตุไฟจะมีนิสัยที่ค่อนข้างนะคะ โดยรวมจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็ค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะ คนโสดเป็นอย่างไรนะคะ คนโสดนะคะธาตุไฟเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะคะ คนโสดเป็นคนโสดที่มีความมั่นคงทั้งหน้าที่การงานและการเงินนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ การเงินก็ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ เป็นคนโสดที่แบบ Lucky in Game นะคะ ถึงจะไม่มีความรักแต่เราก็ Lucky in Game คนโสดชัดเจนนะคะว่าเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหน็บหนาวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเราให้มากกว่าเขานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เราวิ่งตามเขานะคะ คนโสดกองนี้ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยให้ความอบอุ่นใจเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดธาตุไฟ เป็นอย่างไรอีกคะ คนโสดธาตุไฟ คนโสดธาตุไฟเป็นอย่างไรอีกคะ คนโสดธาตุไฟนะคะ ตอนนี้นะคะโฟกัสที่เรื่องการทำงานนะคะ ชัดเจนว่าคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ ขยันตั้งใจทำงานค่ะ แล้วก็อาจจะทำงานอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีแล้วนะคะ แบบนั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเอง ไม่ได้สนใจเรื่องความรักนะคะ ก็สมกับที่แม่หมอดูหัวข้อคนโสดเลยนะคะ ทำงานเก่งทำงานดี แล้วก็หน้าที่การงานมั่นคง แม้แต่การเงินก็มั่นคงนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานด้วยนะคะ หรือเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ แต่นะคะ ปีหน้านะคะ คนโสดอาจจะได้เจอนะคะ คนใหม่นะคะที่เข้ามานะคะ จะเป็นคนที่นะคะลักษณะหนึ่งนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนทางไกล 2นะคะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการค่ะ และ3เป็นคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งนะคะ ถ้าเป็นแบบข้าราชการก็เป็นข้าราชการในระดับสูงเลยนะคะ ในปีหน้านี้นะคะ คนที่คนโสดนะคะ มีแววจะได้เจอในปีหน้านะคะ แล้วเป็นอย่างไรอีกคะ คนคนนี้ แม่หมอขอส่องให้หน่อยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้แม่หมอต้องเตือนนะคะ เพราะมาเดวิลนะคะมานะคะไพ่ที่เป็นแบบ ติดบ่วงติดพันธนาการไพ่ของเวรกรรมไพ่ที่แบบ เป็นความรู้สึกในเชิงลบมากกว่านะคะ แถมมาพร้อมกับไพ่ Ten of Cups นะคะ ดังนั้นคนคนนี้เขาอาจจะมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะ อาจจะมีการแต่งงานแล้ว มีสามีภรรยา มีบุตร มีครอบครัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็คือต้องระวังนะคะ ถ้าเจอคนในลักษณะแบบนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ คนคนนี้เขาจะมีครอบครัวค่ะ ถ้ารับเขาเข้ามาในความสัมพันธ์จะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนอย่างแน่นอนค่ะไพ่ Three of Cups ขึ้นมายืนยันเลยนะคะ ดังนั้นนะคะไพ่ก็บอกว่านะคะ โฟกัสการงานของคุณต่อไปนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ คนกองนี้อาจจะมี energy แม่หมอจะไม่เป็นคลิปที่แบบเจาะลึกเรื่องความรักก็อาจจะไม่ได้พูดเรื่องการงานเท่าไหร่นะคะ แต่แม่หมอเห็น energy อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะสำหรับคนโสด จะเป็นอย่างไรต่อคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แม่หมอแบบเจาะลึกละเอียดให้เลยนะคะ แทบจะแบบไม่ต้องมาดูส่วนตัวหรือแบบเหมือนจะดูดวงส่วนตัวไปเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกเตือนเลยนะคะว่าจะมีเรื่องของคนที่มีเจ้าของนะคะ ถ้านะคะ ให้โอกาสเกี่ยวพันนะคะ อาจจะมีเรื่องปัญหาของ กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ดังนั้นก็คือ ชั่งใจดีๆนะคะ คิดดีๆนะคะสำหรับคนโสด นะคะ ถ้าจะรับคนบุคคลนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้ารับความสัมพันธ์นี้เข้ามาในชีวิตนะคะ จะทำให้เครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ จะคิดไปต่างๆนานา ถ้ามีบุคคลนี้เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะมันยังเป็น รักทางเลือกนะคะ รักสามเศร้าเรา 2-3 คนค่ะ แต่สุดท้ายนะคะที่แม่หมอเห็นนะคะ สุดท้ายคนธาตุไฟก็น่าจะเลือกที่จะ ไม่รับความสัมพันธ์นี้นะคะ อยู่คนเดียวโสดๆสวยๆเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีแล้วไม่ดีมีแล้วทุกข์ใจนะคะ มีแล้วนะคะชีวิตไม่มีความสุขอยู่เป็นโสดสวยๆรอคู่ของเราดีกว่านะคะ ค่ะใครเข้ามาดูก็แม่หมอฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ ค่ะช่องมีบุญ289ทารอตสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอจะมาส่องให้นะคะว่าความสัมพันธ์ในปีหน้านะคะ ประมาณเดือนมกราคมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แม่หมอขอส่องหน่อยนะคะว่า คนธาตุไฟนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Energy เป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ Energy เป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของคน ธาตุไฟนะคะ คนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนทางไกลนะคะ เป็นคนที่ต้องเดินทางมาหากันเลยนะคะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดเลย หรือต่างประเทศต่างชาตินะคะ ข้ามทะเล ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันเลยนะคะ คนธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างเครียดวิตกกังวลนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไพ่นี้นะคะ Knight of Cup นะคะ คนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่นะคะ เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มากนะคะ แม่หมอใช้คำว่ามากกอไก่ล้านตัว ไพ่ใบนี้คือไพ่แทน คนที่เจ้าชู้เป็นคนที่รักสนุกนะคะ หลั่นล้า เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะมากค่ะ เพราะหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ และนะคะ ตำแหน่งงานก็อาจจะเป็นคนที่ทำงานดี มีตำแหน่ง มียศนะคะ หรือแบบ เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ แต่ว่านิสัยเขาเลย เขาจะเป็นคนที่หลั่นล้าค่ะ รักสนุกนะคะ รักสนุก เป็นคนแบบชอบเลือก แล้วเป็นคนที่หน้าตาดี ดังนั้นนะคะ เขาก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเยอะนะคะ เขาก็จะรู้สึกแบบ รู้สึก enjoy นะคะ กับการที่ได้เลือกเนาะ สนุกกับการที่แบบ มีคนเข้ามาในชีวิต ใครเข้ามาก็นะคะ รับไว้แบบเป็น FC เป็นแฟนคลับนะคะ ไม่เลือกใครเลยนะคะ คนคนนี้ คนธาตุไฟนะคะ เลยรู้สึกว่า รู้สึกแบบเครียดอะค่ะ แม่หมอเห็น energy นะคะ แบบขยับอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะ เหมือนถูกผูกมัดไว้นะคะ แบบรู้สึกแบบ ถูกผูกมัด ถูกปิดบังนะคะ และมีการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ซึ่ง ก็ไม่แปลก เพราะคนที่คุณเจอนะคะ คือคนที่มีความเจ้าชู้มากนะคะ ดังนั้นนะคะ เขาก็อาจจะมีเรื่องปกปิดมากมายเยอะแยะนะคะ เขา คนเจ้าชู้เนาะ ก็เป็นธรรมดาที่แบบ <laughs> ต้องมีเรื่องปกปิดนะคะ แต่คนเจ้าชู้ บางจำพวกก็อาจจะแบบ เจ้าชู้เปิดเผยนะคะ แต่คนคนนี้เขาก็สไตล์เจ้าชู้เปิดเผยนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกคนกองนี้ว่าเขาเจ้าชู้นะคะ เขาเป็นคนรวยค่ะ เหตุผลของการเจ้าชู้คือ 1 เขาหน้าตาดี ตำแหน่งงานดี แล้วเขาก็เป็นคนรวยนะคะ เขาเป็นคนมีเงิน ดังนั้นก็คือเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์เลือกนะคะ ตัวเองแบบยังเลือกได้อยู่นะคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาเจ้าชู้และนะคะ มี2 energy ที่แม่หมอเห็นนะคะ 1 คือมีครอบครัวชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มีไพ่ Ten of Cups มีครอบครัวชัดเจนอยู่แล้วค่ะ เคยแต่งงาน มีลูก มีสามี มีภรรยานะคะ มีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว แต่ก็ยังนะคะ ยังรู้สึกแบบรักสนุกนะคะ แบบหลั่นล้า อยากมีกิ๊กมีกั๊กนะคะ กับ2คนคนนี้เจ้าชู้เพราะยังไม่เจอคนที่จะสร้างครอบครัว เป็นครอบครัว เป็นแม่ของลูกนะคะ ชัดเจนมากว่ายังเลือกไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่1ที่แม่หมอบอกว่ามีครอบครัวอยู่แล้วกับ2ยังไม่เจอผู้หญิงที่แบบ หรือนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถสลับ energy ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร ก็สลับ energy ได้เลยกับ2เขายังเลือกไม่ได้คนที่จะมาเป็นแม่ของลูก มาเป็นคนในครอบครัว มาเป็นแบบคนที่ดูแลเขาได้นะคะ แล้วนะคะ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในอนาคตนะคะ เขาอาจจะยังเลือกไม่ได้ และตัวคุณเองนะคะ ที่จะ อาจจะต้องรู้สึกผิดหวังนะคะ เสียใจนะคะ เพราะนะคะ มีปัญหาเรื่องนะคะ รักสามเศร้าเรา 2-3 คน มีไพ่ Five of Swords ไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องรักสามเศร้านะคะ คุณอาจจะไปแบบ จับได้แล้วว่าเขามีคนอื่นอีกมากมายเยอะแยะนะคะ คุณก็เลยแบบ เกิดการทะเลาะแล้วก็ เสียใจนะคะ รู้สึกผิดหวังเพราะเขายังไม่เลือกใครนะคะ ใน status ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนมกรานี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณนะคะ เลือกตัวเองค่ะ คุณก็จะมาเป็นคนที่แบบ โสดสวยนะคะ โสดสวยมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็นี่เห็นหน้าไพ่นี้ไหมคะ จะกลายเป็นผู้หญิงที่ โสดสวยนะคะ สนุกกับชีวิต แล้วก็มาเป็นผู้หญิงหลั่นล้า หลั่นล้าในที่นี้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ หลั่นล้าก็คือว่ารักตัวเองมีความสุขนะคะ ถ้าเลือกตัวเองนะคะ ถ้าเลือกตัวเองกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่แม่หมอเห็นนะคะ เพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองนะคะ ถึงแม่หมอจะอ่านไพ่ฟันธงไป แต่ถ้าคุณไม่ทำ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ ดวงก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ใครรู้สึกว่าดีรู้สึกว่าใช่ Energy ตรงแม่หมอก็ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปนะคะ